YouTube ด้วยครับวันนี้อยู่กับ FIFA ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นวันที่การ์ดดำอัปเดตนะครับแล้วทุกคนมาเห็นบนหน้าจอแล้ว วันนี้เป็นวันพุธ นักเตะที่น่าสนใจก็มีโอ้โหหลายตัวเลย ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ค่อยมีใครน่าสนใจมากครับ แต่มาทั้งกิตมันกิตมันเนี่ยความเร็วอาจจะไม่เยอะมากแต่ภาคที่ผมใช้เบนเยเดอร์ทองวิ่ง แปดสอง ยังเล่นได้กิตมันตัวนี้เนี่ยวิ่งแปดเอ็ดเล่นได้แน่ๆ แล้วมีแฟรงกี้เดยองด้วยนะครับเวอร์จิลฟันไดมาซาก้าติด feature Team of the Week กุนโดกันอาจจะเล่นยากแต่เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดู stat กันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ฟุตบินเลยเท่านั้นยังไม่พอมีนักเตะใหม่สองคนด้วยนะครับ ก็ที่ฟุตบินผมรออยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีนากามูระแล้วก็มีมิอุระด้วยเป็น quest sbc เดี๋ยวไปดูในเกมว่ามันคือยังไงนะครับ ไปดูนักเตะใหม่กันเลยดีกว่า รูปยังไม่ขึ้นนะทุกคนแต่ช่างมันนะครับ เป็นอองตวนกรีซมันการ์ดดำที่พลังเพิ่มมาจากเดิมหนึ่งกรีซมันเดิมเนี่ยมันวิ่งแค่นี้มันก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ถามว่ามันคูณค่ากับการอัพไหมมันคงต่างไม่มากนะครับ แต่ว่าใครที่มี One to Watch อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะฟินเพราะว่ามันบวกยิงสองเกมนี้ที่ใส่ผมใส่ Hunter เหมือนเดิมครับใส่ Hunter เหมือนเดิม จริงๆเห็นวิ่งช้าอย่างนี้แต่ stat เก้าสิบหมดนะ ตัวลุกแนวลุกสี่ตัวลุก <coughs> คิดมันเป็นตัวที่เลี้ยงดีแล้วก็ skill ยิงครบ อึดได้ดีนะแต่ <coughs> ข้อเสียคือเท้าแล้วก็ work rate กุนโดกันนะครับ กุนโดกันนี่วิ่งช้าไม่อึดนะครับ work rate เนี่ยเติมบุกเยอะ แล้วก็วิ่งช้านั่นแหละ วิ่งช้าตัวรูเบเกอร์วิ่งเร็วขึ้นมายังใช้งานไม่ค่อยได้เลย เพราะฉะนั้นข้ามนะครับ บากาโยซาก้า <coughs> ตัวนี้ boost บวก feature เดิมบวก boost บวกสามแต่ อี เอ ใส่ feature ให้เลยกลายเป็นบวกห้านะครับ ก็เป็น feature ใหม่ของภาคนี้น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจคือซาก้ามันเท้าสามเนี่ยแหละ เท้าสามมันเลยใช้ค่อนข้างยากแม้ว่าจะ boost วิ่งมาแบบมหาศาลนะครับ แล้วก็ boost ยิง boost โอ้โหซาก้าเป็นปีกไม่กี่คนที่พลังเกมรับสูงนะครับ ทุกคนดูดีๆ ค่าพลังจะเสพศูนย์เจ็ดสิบสามนะครับ สูงมาก คือมันตัดบอลดีนะครับ มันตัดบอลดีกว่าปีกทั่วๆไป แล้วก็ตอนนี้ก็อึดแล้วด้วยเคมีที่ใส่ก็คงต้องเอาเอาจรวดวิ่งเข้าไปนะครับ ก็คือเป็น hunter ก็คือยังไม่น่าใช้แหละ เท้าตัวจะมีการ์ดพิเศษมานะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือเนี่ยครับแฟรงกี้เดยองแฟรงกี้เดยองเนี่ย ต่างกับตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะนะ แต่คือ แต่คือถ้าเปิดได้ผมเคยใช้ตัวทองเล่นกับให้คนดูดูแล้วก็ผมผมว่าตัวทองก็เก่งแล้วอ่ะ แล้วเนี่ยมันมันบวกจากตัวทองมามันน่าใช้อยู่แล้วนะครับ มันก็บวก status จากตัวทองได้การ์ดแดงมาก็เอาอ่ะ เอางี้ดีกว่า อาจจะวิ่งไม่เร็วเท่าตัวยูฟ่าแต่ ก็น่าจะประหยัดเงินได้นะครับ นี่ก็ถ้าได้ก็เอา ถ้าซื้อก็ซื้อตัวทอง แต่ถ้าได้ก็เอานะครับ นี่ครับ มีการพิเศษมาสองใบด้วยนะครับ เคนชุนสุเกะนากามูระ skill สี่เท้าสาม เอ่อ เดิมทีเนี่ย skill เท่าไหร่นะ skill สาม อ่า มีการ up skill ให้เขานะครับ ให้เขาแบบว่าพอจะไปเล่นปีกได้ แล้วก็ boost stat แบบ บ้าคลั่งนะครับ จาก หกสิบสี่ เป็น แปดสิบเจ็ด กันเลยทีเดียว boost จนแบบฟรีคิก เก้าสิบแปดนะทุกคน แล้วตัวเนี้ยมี skill จ่าย มี skill ปั่น เรียกว่า เอ ไอ ผมไม่รู้นะครับ หน้าไม่มีแต่ stat ยิง stat ฟรีคิกมัน โอ้โห มันแจ่มซะเหลือเกินนะ ใส่ hunter ก็ น่าจะแนวแนวเดวิดแบ็คแฮมได้ครับ เดวิดแบ็คแฮมได้ อึดแล้วเล่นได้อยู่ครับ แล้วที่สำคัญคืออะไร คือมาพร้อมกับ คาซุนะครับ คิงคาซูหรือคาซูชิมิอุระที่ภาคที่แล้วก็เอาเข้ามานะครับ แกอายุ ห้าสิบสาม แล้วทุกคน ห้าสิบสี่ แล้วด้วย เอ้า work rate high low เท้าสี่ พอเล่นได้อยู่ ถ้าใครเป็นคนอินดี้ก็ลองจัดดูนะครับ ใส่ hunter ไปก็ ก็คมพอที่จะยิงประตูแล้วนะ จ่ายก็ดีความอึดก็ได้ แล้วก็ สองคนนี้มัน โอ้โห ดูหน้าแกดินะ แกแก่แล้วนะเนี่ย ห้าสิบสี่ ทุกคนผมคงเตะบอลไม่ไหวแล้วนะ ห้าสิบสี่ แล้วก็ คือถ้าไทยเป็นแฟนเจลีกก็ทำมาไว้ก็ได้นะครับ อืม เดี๋ยวไปดูว่าใช้ค่าทำเท่าไหร่ ต่อไปเป็น เวอร์จิลนะครับ ทุกคนเวอร์จิลฟันไดเนี่ย ตัวนี้ผมคิดเอาไว้แล้ว แล้วผมคุยกับคนดูในไลฟ์ไปแล้ว ว่า อ่า มันจะต้องเกียนตัวบวกวิ่งสองแน่ๆเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้ฟันไดและเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ฟันไดตัวดำบวกวิ่งให้สองหน่วยครับ ซึ่ง ถามว่ามันช่วยเยอะไหม มันก็ วิ่งมันแหว่งๆอ่ะ คือถ้าใส่ Shadow เข้าไปเนี่ย มันก็จะจะได้เจ็ดสิบแปดจากเดิมเจ็ดสิบหก เก้าสิบแปดใช่ไหมเป็นเจ็ดสิบแปด เก้าสิบเก้า ถามว่าเยอะไหม อืม มันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่คือผมเคยเจอฟันไดในเกม ผมว่ามันเก่งมากเลยนะ โดนมันนวดเหนื่อยอยู่เหมือนกัน แล้วคือเพิ่มความอึดให้ด้วยนิดหน่อยครับ strength กลายเป็นเก้าสิบ เก้าสิบสี่ แล้วอ่ะ ก็คือ ไป boost วิ่งอย่างเดียวนะครับ คือ เอ ไอ ดี ขายาวแล้วตัวสูงมากสูงหกฟุตสี่คือ ถ้าได้มาก็แต่อยากจะใช้ซะหน่อยเหมือนกันนะครับสำหรับเวอร์จิลฟันได เรียกว่า เอาไว้ว่าน่าใช้อ่ะ มันวิ่งบวกสองใครไม่ใช้ผมผมใช้แน่นะ ถ้าถ้าได้มานึกออกไหม แล้วก็กลับเข้าไปในส่วนของ PlayStation นะทุกคนการ์ดดำเนี่ยมันประมาณนี้ตัวที่น่าสนใจสำหรับผมนะครับ ผมสนใจตัวเหล่านี้ แต่ว่าไอ้ ราคาเนี่ยยังไม่ต้องรีบซื้อตอนนี้มันแกว่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีนากาตะก็ลิงก์สามเส้นได้นะ อี เจ อี เอ ทำเป็นทางด้านของ Moment Duo มาทำเสร็จได้ Prime Electrum แต่ข้างในจะมีสองตัวให้เลือกไม่ใช่เลือกสิ คือทำให้หมดก็ได้หมดสองตัวครับมีทางด้านของมิอุระแล้วก็ได้ของนากามูระด้วย แล้วสองคนนี้อยู่ทีมเดียวกันนะครับ แก่ทั้งคู่ด้วย แต่แปลว่าอะไร แปลว่ามัน Perfect Link สองเส้นบวกขยี้แดงได้สองเส้นเลย เพราะฉะนั้นสบายมากนะครับ ไม่ต้องมีนากาตะก็เล่นได้ แต่แต่จะเล่นกันหรือเปล่านี่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็ไปลองทำดูใช้เอ่อ quest แปดสิบสี่ แปดสิบสาม ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ไม่ยากเย็นอะไร ใครเป็นสายทีมอินดี้หน่อยๆ หรือสายฟรีอยากได้ตัว stat ดีๆ ก็ทำดูนะครับ อัปเดตเท่านี้นะครับสำหรับ YouTube ไปคุยกับคนดูในเฟซก่อน